สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบ หายไป สอง อาทิตย์นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เป็นนั่งเฝ้าไฟป่านะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศเรานะคะ หรือรู้จักออฟฟิศเราก็ขอบคุณที่ส่งนะคะข้อมูลมาหรือว่าส่งโน้ตมาว่าเออเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำนักงานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่รัฐออริกอนนะคะ รัฐออริกอนตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากไฟป่ามากเลยนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยค่า Air Quality Index เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย ซึ่ง ถือว่า dangerous มาก ใครคิดว่าโดนโคโรนาไวรัสแล้ว โอ๊ย เครียดออกจากบ้านไปเที่ยวไม่ได้ อันนี้นะคะ เปิดประตูออกไปยังไม่ได้เลยค่ะ ควันนะคะ อยู่ในบ้านอยู่ในสำนักงานยังต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปให้หลายๆคนที่อยู่ในรัฐออริกอนที่โดนไฟป่า มีน้องคนไทยที่เห็นข่าวว่าบ้านโดนไฟไหม้เลยนะคะ ส่งกำลังใจไปด้วย ขอบคุณไทย community ทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือน้องๆเรานะคะ คนไทยรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันดีใจมากๆ วันนี้ขอมาอัปเดต ห้า เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องของ immigration ดีกว่านะ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ เป็นเป็นยังไงบ้างแล้วเห็นทนายแก้วเงียบไปเลย หลายๆคนทราบแล้วนะคะ เรื่องที่ว่าพนัก ยู เอส ซี ไอ เอส ตกลงเขาไม่พักพนักงานเขาแล้วนะ หมื่นสามพัน กว่าคน เขาไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไม อยู่ๆจะพักหรืออยู่จะไม่พัก สรุปเขาบอกเขาไม่พักแล้วทุกคนทำงานเหมือนเดิมนะคะ เราก็ดีใจด้วยที่เคสมันจะได้ดำเนินต่อไป เพราะว่ามีเคสที่ backlog หลังจากการหยุดของโคโรนาไวรัสเนี่ยมาพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนก่อนเข้าเรื่องนะคะ ค่า fee กำลังจะขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำ Citizen นะคะ ค่า fee จะขึ้นเดือนหน้าตุลาวันที่สอง เกือบเท่าตัวเลย ใครมีโอกาสสอบสมัครสมัครได้เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เรื่องแรก เรื่อง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาออกมาขยายเวลาการให้คำตอบของ notice ต่างๆของเขา เดี๋ยวเราจะลงมาลง go through ใน detail นะคะ เรื่องที่สอง Department of State นะคะ การคนที่ทำวีซ่าออกวีซ่าเขาออกมาประกาศแล้วว่าณวันนี้เขากลับมาทำงานให้วีซ่ากลุ่มไหนบ้างนะคะ บางประเทศก็เปิดให้ทำการเยอะกว่าบางประประเทศอื่นนะคะ เรื่องที่สามเนี่ยนะคะ มันมี system ใหม่เขาเรียก SAVE S A V E Systematic Alien Verification for Entitlements อันเนี้ยน่าสนใจมากคือเขากำลังจะมารวบรวมข้อมูลของคนที่ไปขอความช่วยเหลือสวัสดิการรัฐบาล เวลาเขาเช็คในคีย์บอร์ดเขาจะได้เช็คง่ายขึ้นนะคะ จริงๆอ่ะตัวดิฉันเองก็สงสัยตั้งนานเรื่อง Public Charge อ่ะเวลาคุณไปขอ benefit ต่างๆ เขาจะเช็คได้ยังไง เขาจะตามไปถึงมันมีหน่วยงานมากมาย ตอนนี้เขาจะให้ทุกคนมาแชร์ข้อมูลใน System อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนิดหน่อย อีกเรื่องหนึ่งมีการ propose นะคะ คือการเรื่องขอทำ biometric biometric เนี่ยหลายๆคนนึกว่าเออ biometric คือการพิมพ์ลายนิ้วมือ จริงๆเนี่ยภาษาไทยคือสถิติทางชีวภาพนะคะ ซึ่งมันรวมถึงอย่างอื่น ตอนนี้เขา propose แล้วว่าเขาจะไม่เก็บเฉพาะลายนิ้วมือแล้วเขาจะเก็บหลายๆอย่าง เรามาดูกันว่าเขา propose เขา propose นี่คือเขาบอกมาว่าเขาจะมีกฎมาในอนาคตยังไม่ออกมาเป็นกฎนะ แต่เขาบอกว่าเขากำลังจะทำในอนาคตนะคะ โอเค มาเรื่องแรกก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่เรามีโคโรนาไวรัสเกิดขึ้นใหม่ๆ ยู เอส ซี ไอ เอส เขาก็ออกมาประกาศเดือนมีนาคมว่า โอเค เขาจะขยายเวลาให้การตอบคำถามของเขาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเป็นฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ย ขยายออกไปเป็น หกสิบ วันนับจากวันที่คุณต้องตอบคำถามนะคะ สมมุติว่า notice มันออกมา มีนาหนึ่ง แต่จริงๆ คุณต้องตอบเนี่ยภายในมีนา สามสิบ สมมุติเขาให้คุณ สามสิบ วัน คุณได้อีก หกสิบ วันเพิ่มออกไปจากวันที่คุณต้องตอบนะคะ ฟอร์มอะไรบ้างที่ได้รับการยืดระยะเวลาตัวนี้นะคะ request for evidence คุณส่งฟอร์มไปแล้วเขาขอหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ continuing of request of evidence ของ เอ็น สี่ร้อย หลายๆคนเวลาไปสอบ citizen เขาบอกเขายังตัดสินเคสของคุณไม่ได้ เขาขอ continue ก่อน ขอให้ส่งหลักฐานมาเพิ่ม ตัวนี้ก็ได้รับการยืดอายุไป หกสิบ วันนะคะ Notice of intent to deny เขามีความตั้งใจเขาจะปฏิเสธเคสของคุณละ ให้สิทธิ์คุณเนี่ยตอบโต้มาภายใน สามสิบ วัน ตัวนี้ก็ได้รับการขยายขยายเวลานะคะ อันต่อไปคือ notice to revoke จริงๆ คุณได้รับ approve มาแล้ว เขากำลังจะเพิกถอน approve application ตัวเนี้ยเขาก็จะให้สิทธิคุณในการที่จะอ่ะคุณสร้างหลักฐานมาซิว่าทำไมฉันควรจะไม่เพิกถอน ตัวนี้คุณก็ได้เพิ่มนะคะ Notice of intent to resign or intent to terminate regional investment center อันนี้เกี่ยวกับการลงทุน อี บี ไฟว์ นะคะ ว่าเขาจะยกเลิกไอ้ไอ้ตัว regional center การลงทุนของคุณละ หน่วยการลงทุนของคุณเนี่ย คุณโต้ตอบมาสินะคะ อันต่อไปก็คือ motion to reopen ของ citizenship นะคะ คือคุณโดนปฏิเสธ citizenship มาแล้ว คุณจะขอ file motion เพื่อเปิดเคสกลับมานะคะ ธรรมดาเนี่ย notice ส่วนพวกนี้เขาจะให้เวลาระยะเวลา สามสิบ วัน หรือ สามสิบสาม วันถ้าหากจดหมายดังกล่าวมีการส่งมาทางเมลนะคะ ส่งมาทางจดหมาย คุณก็จะได้ สามสิบสาม วันในการที่จะขอเปิดเคสใหม่นะคะ ตัวนี้คุณได้ขยายระยะเวลาออกไป อันต่อไปก็คือ filing form เอ็น สามสามหก อันนี้ก็คือการที่คุณโดนปฏิเสธ citizenship คุณต้องการขอ hearing นะคะ อันนี้ก็ได้เขาก็ยืดระยะเวลาการ file form อันนี้ออกไปให้ แล้วก็อันต่อไปก็คือ notice of appeal ก็คือการที่จะต้องขออุทธรณ์ในเรื่องต่างๆนะคะ ก็เป็นข่าวดี เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้รับ notice แปด ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึงมกรา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะได้รับการขยายระยะเวลานะคะ โอเค นั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สอง Department of State Department of State เนี่ยคือหน่วยงานที่ทำการออกวีซ่าอะไรต่างๆนะคะ เขาก็ทางสำนักงานของเราก็มีลูกความจำนวนหนึ่งที่ได้รับการ reschedule แล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่เป็นญาติสนิทของ ยู เอส Citizen คือคู่สมรสบุตรอะไรต่างๆนะคะเขาก็เริ่มมีการโฆษณามีการเข้าไปสัมภาษณ์แล้วขอโทษนะคะแล้วสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยก็ประกาศแล้วว่าเขาจะเริ่มให้มีการสัมภาษณ์ของวีซ่าทุกประเภทแล้วนะคะสำหรับสำนักงานเราก็มีการ อี ทู ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีเดี๋ยวอาจจะเริ่มมีแต่ เอฟ วัน มีมานานแล้วมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะวีซ่าประเภทอื่นๆก็จะได้แต่อย่าลืมนะคะมีวีซ่าบางประเภทที่ยังติด proclamation ของประธานาธิบดีที่เขาจะไม่ออกให้นะคะมี J มี H อะไรต่างๆมี L นะคะก็ระมัดระวังด้วยในส่วนนั้น โอเคทีนี้เราเข้ามาดูในส่วนของ SAFE ง่ายๆเลย SAFE SAFE อะไรคือ SAFE SAFE อเมริกามากกว่านะ S A V E Systematic Alien Verification for Entitlements นะมาดูซิว่าเอเลี่ยนคนนี้หรือว่าคนต่างด้าวคนนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับผลประโยชน์หรือเปล่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะคะเขาก็ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าประเทศอเมริกาจะต้องบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองอย่างเคร่งครัด ผู้ที่ยื่นเรื่องขอเอาญาติมาเนี่ยจะต้องรับผิดชอบตามที่ตนได้ตกลงกันไว้กับรัฐบาลจำได้ไหมคะเวลาญาติเรา apply เรามาเขาจะให้เราเซ็น affidavit of support นะคะมันอยู่ในฟอร์ม ไอ เอส หกสิบสี่ หรือไม่ก็ ไอ หนึ่งสามสี่ แล้วแต่ประเภทของเคส คุณสัญญากับรัฐบาลไว้ว่าญาติของคุณที่จะมาอยู่ประเทศประเทศนี้จะไม่มาขอสวัสดิการบางส่วนซึ่งเป็นของ ยู เอส Citizen เท่านั้น ถ้ามาขอเขาจะต้องมาตามเอาคืนกับคุณ เพราะฉะนั้น SAFE Database เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลของสปอนเซอร์ต่างๆ ใครก็ตามที่ไฟล์ ไอ เอส หกสิบสี่ เขาจะคีย์ไว้ในข้อมูลเลยว่าคนนี้อยู่ที่ไหนได้ benefit อะไร เมื่อไหร่ก็ตามญาติของคุณที่คุณเคยเซ็น affidavit of support เนี่ย ดิ้งมาขอเอ่อสวัสดิการที่มันเป็น public mean test เนี่ยเอ่อ mean test public benefit ก็คือไอ้พวก public charge benefit สวัสดิการต่างๆเนี่ยเขาจะมาตามเอาตกกับตัวคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยกับ public charge เนี่ยมาด้วยกันมันเป็น system ใหม่ของ government ที่จะลิงก์กัน ใครคิดว่าจะขอสวัสดิการแล้วเออเขาไม่เจอหรอก อนาคตเขาต้องเจอแน่เลยค่ะ เพราะเขาเอามาเป็นส่วนรวมเดียวกันเลยนะคะ โอเค เรื่องสุดท้ายที่จะอัปเดตวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลสถิติชีวภาพ biometrics นะคะ เราได้ยินกันบ่อยๆ biometric คือไปพิมพ์ลายนิ้วมือ biometric appointment ตอนนี้ ยู เอส ซี ไอ เอส เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาพิมพ์แค่ลายนิ้วมือ เป็นการ identify ว่านี่ใช่คุณหรือเปล่า ใครไปสัมภาษณ์วีซ่าเขาก็ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ ใครเข้าไป interview เขาก็จะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ ตอนนี้เขาบอกเขาจะขยายแล้ว ขยายให้เป็นเสียง ด้วยเป็น voice เป็น iris เป็นม่านตา เป็น facial recognition ก็คือหน้าใบหน้าเรานะคะ เห็นไหมคะเวลาเราใช้โทรศัพท์ ต่อไปนี้เขาจะสกรีนวืดเลยใช่ไหมใช่คนเดียวกันหรือเปล่า และนอกจากนั้นจะมีการ collect ดี เอ็น เอ ด้วย เพราะว่าหลาย ๆ เคสนะคะ มีการแบบทำทำลวงขึ้นมาแบบไม่ใช่พ่อไม่ใช่ลูกกันจริง แต่ก็ทำใบเกิดปลอมมาอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาจะทำเป็น ดี เอ็น เอ testing ละ แล้วนอกจากนั้นเขาอาจจะขยายไปถึง ยู เอส citizen คนที่สปอนเซอร์คุณด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนที่เอเลี่ยนอย่างเดียว ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นเอเลี่ยนเนี่ย สมมติว่าเราเป็นคนต่างด้าวเนี่ยนะคะ เวลาไปสัมภาษณ์เขาก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือเฉพาะเรา ยู เอส ยู เอส citizen คนที่สปอนเซอร์ไม่ต้องพิมพ์ เขาบอกว่าข้อมูลใหม่นะคะ อาจจะมีการพิมพ์หมดเลย จะมีการสแกนทุกอย่างหน้าตา คือพลาดไม่ได้เลยล่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับวงการ immigration นะคะ มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกๆวัน ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้มีเท่านี้ ขอให้ทุกๆคนดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง ขอบพระคุณค่ะ